เนี่ย
กราบนมัสการกราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ครับปู
ปู่
หกตัว
ชุด
เจ็ดตัวมาสามตัวบน
7ตัวมา3ตัวเนาะปูเนาะครับ ของงวดวันที่1กรกฎาคม2565เนาะปู ครับ
นี่ว่า
678 9023บ่ปูครับ
แม่นแหละ ปูมัก68ตัวเดียว
ปูมัก68ตัวเดียว โอ้ครับ
ปูมัก8ไทยมัน
มัก8ไทยบ่ปู
อืม
ครับ ถ้าเน้นคู่เดียวนี่คือ68บ่ปู
แม่นแหละ
ครับ
ปู เอาเน้นๆเลย068ตัวเดียว
068โอ้
โอ้
ครับปู
ค่ะ
ครับ68 เนาะปูเนาะ
มาแท้เลยอยู่นี่เลยมาแท้เด้อ
ครับปู
มาสามตัวอยู่
ค่ะ
แต่ผิดจังหวัดเห็นไหม
ครับปู อันนี้ของงวดที่แล้วกะ807นี่เนาะปูเนาะ ครับปู
ผิดจังหวัด
โอ้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปู38ฟันให้หางเดียวเนาะปูเนาะ068บ่ปู
แม่น ผมมักตัวเดียวนะพูด
มักติด8บ่ปูบน
มักติดแปดไทยเลย
ติด8ไทย8 หลักหน่วยบ่ปู
ค่ะ
แม่นแหละ
ครับผม
ขึ้นมาเขาอยู่นี่ได้ก็ปูสมัคร
ครับ ชุด6คู่ล่างปูได้คำนวณไว้บ่ครับ
มัน
ครับชุด6คู่ล่างของปูงวดที่แล้วกับ2992นะครับปู ครับ
นี่ดิปูมักมันก็ใช่ตัวนี้
ครับผม
มาตัวเก่าเนี่ย
ครับ
ปูมักแปดไทย
มัก8ไทย
มันมาตัวเก่าอยู่มันบ่ไป
ชุดนี้เป็นหลักใดปู
แล้วไง
หลักหน่วยหลักหน่วยมี7มี8มี0
นี่แหละมันออกกันบางหันนี่
ครับปู
ปูมักแปดตัวเดียวมัน
ปู
บ่ผิดจะแค่เด่น
ครับปู
บ่ผิดแค่แล้วหน่วยบน
มัก8ตัวเดียว ครับ
ห้าก้อนหกปูมักหกมาเห็นบ่
ครับปู
หกตัวเดียวมันก็ ออกมา96
ครับ
บันแปดตัวเดียว
8ตัวเดียว เน้นที่หลักหน่วยพร้อมนะปูเนาะ
ลักหน่วยบัน
8หลักหน่วย โอ้ครับ
ปู่ค่ะ 80นี่เป็นไปได้บ่ค่ะเป็นตามานำกันอีกบ่ค่ะ
ได้ อยู่ได้อยู่
อ๋อค่ะ
8008ปูซื้ออยู่เด้อ
ครับเพราะว่ามันก็อยู่ในชุด
ค่ะ
นี่แหละมันมาอยู่
0068นะปูเนาะ
มันมาเข้ากันอยู่
อืม
พัน
ครับปู
78สิก็ได้
78ก็ได้ปะปูสิบ่ครับผม
มันมาเขาชุ่มหกตัวเจ็ด
ครับ
ค่ะ
ตัวคือเขา
ครับปู
มานำกันได้อยู่แม่นบ่ค่ะปู่
ครับ
ที่ว่าลางปูมัก03เนี่ย
โอ
ลาง 03
้ 03อีก
03
03 08คือเก่าน่ะ
03 08เอาปูชุด6คู่ล่างนี่ปูได้คำนวณไว้บ่ครับงวดนี้ ชุด6คู่ล่าง
โอ้ยมันไปตัวกลับแล้วปูไปอยากเฮ็ด
แต่ว่ากับแม่นอยู่ที่ปู
แต่มันเข้าอยู่เดะค่ะปู่
ครับ
เขาหยังมัน
มาตกกลับนะปูเนาะ
ไปตัวกลับ
โอ้ครับ
ไปตัวกลับ
ครบ7ตัวมา3ตัวนี่
นี่แหละนี่สูตรนี่ก็คือ
ครับปู
อืม
นี่เลย
ครับ
มาหนึ่งตัวอยู่นี่
มาหนึ่งตัว
ล่าง
9 กับ0มาหนึ่งตัวล่าง
เก้า ตัวนี้ก็มาหนึ่งตัว
ครับ8กับ3มาหนึ่งตัวล่างคือกันมันบ่ปู
เออนี่ได้บ้าง
ครับ
เก้ากับสี่
2กับ 3กับมา92ปูเอาปู
นั่นเอง
โอ้ค่ะ
ล่าง
<laughs>
8กับ3มาหนึ่งตัว9กับ0มาหนึ่งตัวก็จะเป็นปู
นั่นเอง นั่นแหละล่ะปูซื้อใส่กันเนี่ย
8089
ปูซื้อใส่กันเบิดแล้ว
ค่ะอ๋อ
แค่นี้มันว่าปู
นั่นแหละมันนี่เดี๋ยวมันว่าหันปูก็ซื้อ29ตัว
3039
3039
นักๆว่าหัน
โอ้
29ตัวเดียว
ครับปู
นี่เห็นบ่ปูเอา 2กับ
อืม ครับ
ค่ะ
9นี่
อืม
ปูบ่กลับมาปูมั่นใจแห่งซื้อยอดน้ำจักคน
มั่นใจ ครับปู
บัดนี้ปูซื้อแล้ว
ครับ
03
ครับ
08
030 0308ครับปู
89 98
อืม
8998 ครับโอ
อยู่นี่ ถือดินี่
้
สูตรนี่ถือดิ
สูตรนี้ถึก โอ้ถึกดีเนาะปูสูตรนี้
<laughs> โอ้ยสูตรใดก็ถือบัดเลย
ครับผม
ปูเห็ดมันนี่
อืม
ถือบัดตลอดสูตรใดก็ได้
ครับ
โอ้ย เมือง นี่เด่น
ครับ
92เห็นบ่
ครับปู ครับ
02ดักหน่วยเด่น นี่ 06
ครับปู
นี่เห็นบ่
ครับ
0นี่คือกันเลยนี่2นี่คือกันเลยถือมาตลอดคือกันนี่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
มีแต่สูตรถือกัน
อืม
<laughs> นี่มั่วนี่ละ
ครับปู
แม่นบัดนี่ถือบัด
ครับ
นี่
อืม
นี่
ครับ
ปูเฮ็ดไว้
อืมอืม
นี่มันออกมาเฮ็ดไว้
ครับปู
คือกันแล้วนี่ก็ได้นี่
กลายเป็นสูตรล่างให้กันมันบ่ปู
นี่เด่นนี่
ครับ
92มานำกัน
มานำกัน
ตัวนี้ก็2ตัวมาตัวนึงอันนี้
ครับปู
นี่มานำกันได้สูตรนี่
ครับ
92 02 06
ครับ
09นำกันเด่น
ครับปู
58
อืม ครับ
สูตรเดินดีเนาะค่ะ
<laughs> มาสองตัว
ครับสูตรนี้มาสองตัว
ค่ะ
มาสองตัวมันบ่ผิดจังหวัดที่หันกัน
ครับ สูตรนี้จะมาหนึ่งตัวนะปูเนาะ
ตัวนี้มาหนึ่งตัว
ครับ
นั่นแหละมา
สูตรนี้มาสองตัว
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับผม
นี่ว่าปูสื่อเนี่ย03 08 03ใส่เก้าน้ำ89นี่
ครับ ครับปู
คันถ้าบ่มัก
ประหัตพูดแล้วมันจะถือคักประหัตเด้อ
อืม ครับผม ครับ
89 98ประหัต
อ่าครับปู
ค่ะ คันบ่มักอัน038นี่คือเอา59ใส่ก็ได้แม่นบ่ค่ะปู่นั่น
นี่วันนี้มาสองตัวอยู่นี่
อืม
ครับ
มีแต่สูตรถือๆเด้
ครับปู
นี่มื้อนี้ เห็นบ่นี่92เนี่ย
ครับ
อืม
02
เอาเลยนี่เดี๋ยวปู
นี่คือเอาเนี่ย นี่ล่างอันนี้ก็
อันนี้สูตรล่างมาปู
นี่ก็ถือคือเก่าเลย
ครับ
นี่
เอาสูตรนี้บ่มีศูนย์นี่ปูสูตรนี้บ่มีศูนย์นี่นี่
989 บ่ มีนี่8นี่89
ครับ แต่ว่าสูตรนี้บ่มีศูนย์เนาะปูเนาะ
บ่ สูตรตัวนี้บ่มี
ครับสูตรนี้มาสองตัวบ่ปูเอาจะบ่มา83บ่ปู
นั่นแหละตัวนี้ มาสองตัวนี่ก็ นั่นแหละ
<laughs> 81เพราะว่าสูตรนี้บ่มีศูนย์นะปูเนาะบ่ติดศูนย์
บ่ ศูนย์บ่มีศูนย์
ครับผม
อันนี้ก็ถือตลอดมาคือกัน
ครับโอ้
นี่เฮือนนี่
ครับ อ่า สูตรนี้ครับนี่ถ้าสูตรนี้
<laughs>
มี8มี0มี 3 มาสอง
มาสองตัวอยู่แล้วนี่ก็
ค่ะ
ตัว ครับปู โอ้ปูจะมาอีหลีบ่80นี่
เอานั่นแหละ
8030นี่
นั่นแล้วนี่แหละถึกแล้วนี่ศูนย์
สิว่าเป็น 81บ่ค่ะปู่
แม่นบ่ปูมันจะบ่ไหลมา81นี่บ่
บ่มาศูนย์นี่ลางต้องง้อมาศูนย์ปูก็ยังบอกแล้ว
ครับ ล่างศูนย์บ่ปู
ง้อมาแล้ว
โอ
เห็นบ่นี่
้ ครับ
มันขันมา0 0 0นี่ คันนี้งวดนี้บ่มีมันออก58แม่นบ่
ครับ
0 0 0ปูว่าบ่มีแม่นบ่มันขันนั่น
ครับผม
งวดนี้
งวดนี้มีบ่ปู
งวดนี้มี
งวดนี้ศูนย์แน่นอน
นั่นแหละ0330
โอ
กับ้ 08 นั่นแล้ว
ครับปู
ปูก็ยังวางมันมาขัน3ขัน3งวดนี้สิมาไผซื้อร่างนี่ผิดแล้วก็ยังว่าอยู่บ่ถูก
ครับ อืม
ปูก็ยังว่าอยู่นั่นเห็นบ่
ศูนย์มาลางงวดเมื่อกี้เนี่ย
นี่เห็นบ่นี่
ครับ
ออกมาก็9 2 3ปูยังว่าบ่มีงวดนี้มีอะไรงวดนี้
ครับปู เอา
จะเบิ่งเรื่องงวดนี้เด้อ
ครับ
นี่ บ่08กับ03มันสิมาอยู่นี่
ศูนย์อยู่หลักสิบเลยบ่ปู
นี่ละนี่นะกลับเอาไป
ครับ
มักก็ได้
กลับไปนำเนาะปูเนาะ
ปูมัก1 08 03เด้อ
ครับ อืม
นี่อยู่เด้นี่ปูว่องไว้ก่อนนี่เด้
ครับปู 08 03
นี่ปูว่องไว้ก่อน
ครับปู
มีแต่สูตรถือๆก็ยังว่า
เอาปู82บ่มักบ่ปู2882นี่
ได้อยู่คือกันนะได้อยู่แล้ว
ได้บ่ปู หาผู้เพิ่นมัก2882ได้อยู่คือกันเนาะ
นี่ ได้อยู่
ครับปู
นั่นแหละ
เอาบนบนนี่ฟันที่หางเดียวเลยบ่ปู
โอ้ย
ชุดบนนี่
ปูมัก ตัวเดียวนี่
068
ไผมักก็เอาแปดไว้ท้ายเบิดรถ
ให้8อยู่หลักหน่วย
เอาซุ่มเจ็ดตัวซื้อท้ายเบิดรถ
ครับ โอ้
หกตัวน่ะ
บน
บนผู้มักหกแปดด้วย
ฟัน 8ตัวเดียว อืมครับปู ที่068นาะปูเนาะ
มันจะสูตรล่างถือดีๆเลย
เอาปูล่างนี่ก็แค่2ตัว08 กับ
โอ้เท่านั้นเดียว
08 03ตัวนี้บ่ปู
เท่านั้นแหละกับ98เท่านั้น
กับ98
เท่านั้นเท่านั้น
ครับ 3คู่เท่านั้น โอ้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับปูเน้นให้เลยครับผมครับ ท่านใดนะครับเนาะครับแนวทางของปู38
6 7ตัวมา3ตัวบน
ครับ
บ่ผิดจังหวัดนี่เลย
ชุด7 ตัว
นี่ลูกสาวถึงงวดนั้น235
ค่ะ
ครับ
180,000นี่
ครับปู
ผู้บอก
โอ้
235
ครับลูกสาวถูกนี่ถูก 3ตัวตรงได้มาปู
นั่นแหละ 180,000 นั่นแล้วนี่แหละ
ครับผมเอาปู งวดนี้ลูกสาวมักตัวใด
นี่แล้วแหละผู้บอกอันชอบผู้บอกให้ฟังอยู่ 68เนี่ย68เนี่ย
ครับ 68นี่บ่ เอาเพิ่นก็มัก68บ่ปูงวดนี้
68 068เนี่ย
โอ้ 068
เออนั่นแหละ
โอ้ มั่นใจเนาะปูเนาะ
นั่นแหละมีคู่เดียวปู่มั่นใจ
มั่นใจ
นี่ไผจะซื้อก็เอาให้แปดท้ายนี่เอาส้นใจ
กับ 28 38 78
ไปกัน
98 08ได้หมดมันมาปู
นั่นแล้วนั่นแหละ
คือว่ายืนแปดอยู่หลักหน่วย
ยืนแปดลักหน่วยให้
โอ้ท่านผู้ชมนี่ครับ ถ้าบ่มัก
นั่นแหละ
68กระจับ78 98 08 28 38นี่ครับบนชุดบนปูว่า
เก้าคันเก้าถึง968
968ปปู
เออนั่นผู้มักว่า
โอ
<laughs>
้
ผู้มักสองคู่นี่ละ968
ครับปู
ค่ะ
068นี่เท่านั้น
ครับ
อืม
อืม
กว่าผู้สิมักนี่ติมันบ่ผิดจักเที่ยได้สูตร
ครับ
ค่ะ
มันเข้าตลอดมาปู
ตลอดนี่
ครับผม อืม
มันเข้าตลอดตัวผู้สิมักนี่ น้อยๆตัวคือจังหวัดหกไหม
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
นะ
แนวทางของปู่ 38 เนาะค่ะ
คือหมวดหกไหมหกลงไม่บนนี่ไหมเขาหน่อยๆตัว <laughs> เขาหกนี่
ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมพศ 2565เนาะค่ะ
โอ้ยเสียดายฮะ
ชุดครบบน 7 ตัวเนาะค่ะ ปู่ให้มาก็คือมี 6 7 8 9 0 2 3 เนาะค่ะ
หมวด หกตัวเดียวโอ้ย
วิ่งที่ 8 เนาะค่ะ
ผู้ซื้อแปดหกก็หน่อยวานที่ออกหมดเพราะว่าจะ
ค่ะปู่จับคู่ให้ก็มี 0 6 8 เนาะค่ะ
นำกันไหม
เน้นที่ 68 เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบที่ปู่จับให้ก็สามารถจับเอาในชุด 7 ตัวนี้ได้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะ ปู่ให้ก็คือ 08 03 98 เนาะค่ะ เน้นที่ 08 กับ 03 เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พศ 2565 เนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ